ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปประเทศไทย จะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศไทย โดยไม่ต้องกักตัวสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว
การเปิดประเทศเป็นเรื่องของความหวังของผู้คนนะครับ
ตอนนี้ที่ร้านขายของได้ดีมากขึ้นแล้วค่ะ
อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะก็เป็นสัญญาณที่ดีจากสองห้องสามห้องเนี่ยกลายเป็นวันละห้าหกห้อง
รถตุ๊กๆของผมทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกครั้งมีเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยครับ
เสียงสะท้อนความสุขของคนไทยหลังรัฐบาลประกาศเปิดประเทศเป็นสิ่งยืนยันว่าประเทศไทยพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติกลับมาเริ่มต้นใช้ชีวิตภายใต้มาตรการป้องกันโควิดคู่ขนานการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไป ท่าอากาศยานคือสัญลักษณ์ความพร้อมด่านแรกที่เปิดรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติตรวจเข้มมาตรการคัดกรองโรคตั้งแต่ก้าวแรกที่ลงเครื่อง
เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงครับทุกคนต้องแสดงวัคซีนพาสปอร์ตผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ และต้องตรวจคัดกรองอีกครั้งณจุดคัดกรองภายในท่าอากาศยานภูเก็ตครับ
ผมพร้อมรับส่งนักท่องเที่ยวใน Amazing Thailand ชาพลัสผมมีเจลและก็เม็ดไว้ต้อนรับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับ
เมื่อออกจากสนามบินก็ท่องเที่ยวใช้จ่ายสบายกระเป๋าเพราะรัฐบาลสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งเราเที่ยวด้วยกันโครงการคนละครึ่งเราออกส่วนหนึ่งรัฐก็ช่วยส่วนหนึ่งเกิดการจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนถึงพ่อค้าแม่ขายกระจายถึงชุมชนหมู่บ้าน
เมื่อก่อนคนช่วงโควิดนี่คนยังไม่ค่อยมีเงินมา ใช้จับจ่ายใช้สอยแต่ว่าพอมีโครงการคนละครึ่งขึ้นมาทำให้คนมีกำลังมาซื้อมากขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณโครงการนี้อะค่ะ
เมื่อมาเที่ยวก็ต้องหาที่พักสถานประกอบการในภาคใต้มีความพร้อมได้รับมาตรฐานชาพลัสเป็นสัญลักษณ์ความปลอดภัยการควบคุมโรค
มาตรฐานโดยทั่วไปเนี่ยเราทำตามระบบชาและก็ชาพลัสอยู่แล้วก็คือสวมแมสนะครับแล้วเว้นระยะห่างนะครับในร้านอาหารเองเนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับเปิดเลือกเมนูพอสั่งเสร็จเนี่ยออเดอร์อาหารเนี่ยจะวิ่งเข้าครัวทันทีเพราะฉะนั้นลดขั้นตอนต่างๆ
ห้องอาหารเนี่ย ช้อนส้อมต่างๆเราจะมีการแพ็คเป็นเซตและทุกเซตจะมีแอลกอฮอล์ pad ซึ่งสามารถที่จะใช้ล้างมือก่อนจะเริ่มรับประทานอาหารได้นะคะเราจะไม่ได้เสิร์ฟมาแบบเปล่าๆฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งนะคะคุณจะได้เซตที่ปลอดภัยและสะอาด
สัญญาณการท่องเที่ยวมีแนวโน้มดีขึ้นฝากฝั่งธุรกิจให้บริการเรือนำเที่ยววันนี้กลับมาเปิดตัวให้บริการทยอยนำเรือออกสู่ทะเลอีกครั้ง
ผมมีเรือนำเที่ยวสี่ลำพร้อมใช้งานแล้วสองลำหลังโควิดจะจอดนิ่งไว้แต่บริษัทก็ยังเตรียมความพร้อมอยู่เรื่อยๆดูแลซ่อมแซมตลอด วันนี้ให้ลูกน้องเช็คสภาพเรือเครื่องยนต์ให้พร้อมใช้งานกลับมานำเที่ยวอีกครั้งในเรือจะมีเจลแอลกอฮอล์เสื้อชูชีพที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว
ภาคใต้มีจุดแข็งคือความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ มีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลสวย ปะการังสมบูรณ์ บรรดาเรือนำเที่ยวจึงผูกทุ่นลอยลำ เลิกทิ้งสมอลงทะเลทำลายปะการัง
ครับผมผมกัปตันนะฮะทะเลนี่เป็นของเรานะฮะเราต้องรักษาให้มากที่สุดที่ว่าเราจะทำได้อย่าทำลายปะการังนะสมอห้ามทิ้งเด็ดขาดนะครับมีถุนเราพูดถุนนะครับถ้าไม่มีถุนจริงๆขอให้ลอยลำเรือไว้
แม้แต่ชุมชนตามเกาะแก่งต่างๆ ประชาชนช่วยกันดูแลความสะอาดชายหาด รักษาสิ่งแวดล้อมต้อนรับผู้มาเยือน
ก็ทำตอน แปดโมงถึงเก้าโมงครับผม ถ้าขยะเยอะมันก็จะนานกว่านี้ แต่วันนี้ขยะค่อนข้างน้อย การรักษาความสะอาดหน้าหาด เป็นหน้าที่ของพวกเราต้องช่วยกันครับผม
วันนี้ประตูประเทศไทยเปิดแล้ว ประชาชนพร้อมเรียนรู้อยู่กับโควิดอย่างปลอดภัยผู้ประกอบการ ประชาชน ภาครัฐ ทุกคนพร้อมเดินหน้าช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพ ประเทศไทยต้องไปต่อ